ในคลิปนี้ผมมารีวิว Anchor อาวุธใหม่ใน 1 นาที ไปดูบริการแบบ Hunty Zombies ต้อง Nemo Shop เดี๋ยวมาดูที่ท่าตีปกติก่อนเลยนะครับผม ซึ่งมันจะเป็น loop 4รอบอย่างนี้เลย ก็สำหรับ Anchor นะครับจะมี 3 skill Z X C skill แรก skill Z Warrior Mode skill X Water Erupt และ skill C Water Dance skill Z นะครับจะเป็น skill buff ตัวเองนะครับผม ซึ่งจะทำให้เลือดเพิ่ม 100 skill ทุบพื้น แบบนี้เลย damage 20 เอง skill C Water Dance เข้าไปไล่ทุบอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งบอกว่า damage เนี่ยค่อนข้างเบาเลยนะ เพราะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสลับสายแท้งนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้เลย แล้วไปรับชมคลิปกันเดี๋ยวเราไปดูที่ skill ultimate เลยแล้วกันไปเฮ้ยผมก็ตอนนี้เราได้ ulti ไปเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองกันเลย มา ดีผมอย่างนี้เลย ดี โอ้โหโดนบัง เดี๋ยวผมก็จะเป็น Full AE เหมือนเดิมนะ ซึ่งบอกเลยว่าเอฟเฟกต์นี่สวยมากๆเลยนะ ไว้เจอกัน